ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเรียกว่าสมการรอคอยของแฟนๆ DC กันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือวันนี้บีบิวจะมา reaction ตัวอย่างนะคะ จากเรื่อง Black Adam นั่นเองค่ะ เย้ ซึ่ง Black Adam เนี่ยนะคะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะคะที่ได้พลังจากเทพเจ้าไปเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วค่ะ แต่หลังจากที่เขาได้พลังจากเทพเจ้าเนี่ย เขาก็ถูกกักขังไว้ทันทีค่ะ และใน trailer นี้ พลังของเขาได้ถูกปลดปล่อยแล้วค่ะ เขาได้หลุดออกมาจากสุสานและจะมาระเบิด พลังแห่งความยุติธรรมแล้วนะจ๊ะ ก็ตัวอย่างจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ 3 2 1 เปิดมาก็เป็นหิมะเลยนะ
Black Adam.
Black Adam
What have your powers ever given to you?
พลังเคยให้อะไรกับนายบ้าง อันนี้ไปขุดค้นพบเจออะไรอย่างเงี้ยหรอ
Nothing but heartache.
อ้า
I was a slave until I died.
007
Then I was reborn a god.
แต่ข้าเกิดใหม่เป็นเทพเจ้า อ๋อ ตอนนั้นเขาเป็นทาสไง
My son sacrificed his life to save me.
เพียร์ซ บรอสแนนอ่ะ เออ เพิ่งนึกชื่อออกเมื่อกี้
Now, I kneel before no one.
ข้าไม่คุกเข่าให้ใครแล้วจ้ะ
In this world, there are heroes
โห เฮ้เพียร์ซ บรอสแนนน่ะ
and there are villains. Heroes don't kill people.
Hero don't kill people
Well, I do.
เอา but I do ว่ะเออเอามาสิ
My vision has shown me the future. You have two choices. You can be the destroyer of this world, or you can be its savior.
พลัง แม่ง อู้
That's up to you.
ไอ้นางเอก365นี่ว่ะ เอ้ยไม่ใช่ นางเอก Sex Life ใน Netflix
Did he just catch a rocket? He got a rocket.
เฮ้ย อู้
All black everything. You know my fresh coat.
20 ตุลาคมนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์ Oh my god Oh my god สำหรับบีบิว ตื่นเต้นอะไรก่อนดี ตื่นเต้นที่เพียร์ซ บรอสแนนก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังมองเห็นโลกแห่งอนาคต มองเห็นอนาคตได้ แล้วก็ทำนายทายทัก กับ Black Adam ที่เล่นโดย dwayne johnson นะคะ ว่านายมีสองทางเลือก เลือกที่จะเป็นฮีโร่หรือเลือกที่จะเป็นคนทำลายล้างโลก อ่ะ มาถึงทางเลือกนะแม่นะ ซึ่งจริงๆใน comic อ่ะเขาไม่ถูกกับชาแซมด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า ชาแซมได้พลังเราใช้ได้เลยใช่ปะแต่ตัวของ Black Adam เนี่ย พอได้พลังปุ๊บ ก็คือถูกขังเลย ขังลืมแล้วไม่รู้ว่าเจอได้ยังไงแล้ว โลกที่ dwayne johnson อยู่ dwayne johnson เลย โลกที่ Black Adam อยู่อ่ะ มันเป็นโลกแห่งอนาคต หรือว่ามันเป็นต่างดาวหรือยังไง แต่ เท่าที่เห็นน่ะ มันไม่ใช่ต่างดาว เพราะมันมีคำว่า Phase X ซึ่ง Phase X มันอยู่บนโลกมนุษย์เว้ย แต่เทคโนโลยีที่ค้นพบตัวของ Black Adam มันดู high technology มากเลยอ่ะ มันดูเป็นเทคโนโลยีที่มาจากดาวซูเปอร์แมนอะไรอย่างนี้ไหม คือมันดูไฮเทคจังวะ มันดูไฮเทคผิดกับชาแซมอ่ะ ซึ่งชาแซมไม่ได้ high technology ขนาดนี้ แล้วก็ยานของตัวเพียร์ซ บรอสแนนก็คือดูแบบ ดู high ไปเลย แล้วดูเหมือนฝั่งเพียร์ซ บรอสแนนมาจากแบบ จากดาวอื่นอะบีบิวคิดว่าเขาน่าจะมาหาผู้ที่ได้พลังจากเทพเจ้าหรือเปล่า ค้นพบไปเรื่อยๆ แล้วก็น่าจะไปเจอสุสานของ Black Adam แล้วก็ปลุกผี Black Adam ขึ้นมานะคะ Black Adam ก็เลยออกมาแบบ ฟาดลวดลายอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราจะเห็นไม่บีบิวไม่แน่ใจว่าผู้หญิงที่อยู่ในรถตู้น่ะ เป็นนางเอกหรือว่าเป็นอะไร แต่บีบิวจำเธอได้จากที่นางเป็น นางเอกจากเรื่อง Sex Life ในเป็นซีรีส์ใน Netflix อะค่ะ จำเขาจากอะไรจำจาก <laughs> การเล่นแบบ ซีรีส์เซ็กซ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คือบีบิวอะไม่ได้เคยรู้ความรู้เกี่ยวกับ Black Adam มาก่อน รู้แค่ว่า Black Adam เป็นทาสมาก่อนนะคะ แล้วก็ได้พลังจากเทพเจ้า ก็เลยกลายเป็นคนที่มีพลังซูเปอร์ฮีโร่ระดับเทพเจ้าไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นได้พลังมาก่อนชาแซมด้วย อะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่าน่าดูไหม ส่วนตัวคิดว่ายังไงก็ต้องดู เพราะว่าเขาอยู่จักรวาลเดียวกับชาแซมอะเนาะ มันไม่ดูก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บีบิวขอโทษทุกคนเลยอะบีบิวไม่ได้อยากดูเพราะ dwayne johnson เลยอะอยากดูเพราะเพียร์ซ บรอสแนนน่ะ007ในดวงตาชาญนะเธอ อันนะคะ ก็เข้าฉายบ้านเรา 20 ตุลาคมนี้นะคะ ก็เรามาดูกันว่าตัวอย่างที่ 2 เนี่ย มันจะปล่อยเนื้อหาอะไรออกมาบ้างนะคะ ก็เรามาดูกันเนาะแต่สำหรับบีบิวอะ ดี คือเราไม่มีอะไรจะติอะเพราะว่าในตัวอย่างนี้มันดูไฮเทคโนโลยีมาก ๆ เลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้รอตัวอย่างที่ 2 ต่อไปค่ะ ไม่รู้จะติอะไรหรือจะวิเคราะห์อะไรมากมายนะคะ เพราะว่าไม่ได้อ่านอะไรเกี่ยวกับชาแซมเลย ก็บีบิวขอจบ reaction Black Adam เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยมีคอมเมนต์ที่อยากจะแนะนำรีวิวเกี่ยวกับ Black Adam ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะ ใครอยากจะแบบเฮ้ยให้สาระน่ารู้หรือแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ Black Adam คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปตามตอบให้ทุกอันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของ BBU เลย สามารถติดตามได้ตามด้านข้างนี้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า AQUABBIEW ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ IG ให้ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ